พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
เหยียบเส้นอันระวัง
เรียบร้อย
เฮ้ย
เปิดเกมข้าม
ซ้อนซ้อน
ไปไหนอะ
เรียบร้อยสองแต้มมา เอ้ย
ใส่ไหม ไอ้เหี้ยขาขาไป
ทำได้ไว้ ทำหัวไว้ทำหัวไว้ ทำหัว
ล้วงล้วง อย่ารู้เว้ย rebound เว้ย
แบบนี้ไม่มีแล้วออกกลาง เฮ้ยหัวไว้เฮ้ย อาดีกว่า
อารมณ์สูงกว่า
เฮ้ย
วันนี้กลัวทั้งวันอ่ะ
ใส่ใส่
กูไม่จ่าย อะไรวะ
แน่นอน
เ
สองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ เอ้ยไปไหนวะหมูขาว
ไปเลยจริงแล้วต้องเอาจริงแล้ว
ผมว่าแล้วต้องเล่น ไปหมูว่าเว้ยแน่นอนว่ะ ไปไหนเนี่ย
สวยสวยสวย
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ไปไหนเนี่ย
ต่อเล่นไปเล่นไป
อาโทษอาสูงกว่าผม
ไม่รู้เลย
พี่ต่อเมื่อกี้นี่โอ้โหไม่มีตัวปิดเลยเนี่ยเข้าไปตรงนู้นหมดเลย
ให้แกเฉิดฉายก่อน
ไม่ได้กันเลยเนี่ยไม่ได้มี
โทษโทษโทษ
เวลาผมเอาจริงแล้วนะ ไอ้หมูคุณธรรมมาเอาจริงแล้วนะ
ได้ได้ได้
ได้พี่
ได้เลย
อาเตอร์ยิงออก
ตายแล้ว
อาอารีบาออกอ่ะ
ตายแล้ว
ได้ยิงอ่ะ
ได้ไง
เออสวยดีมาก
โอ้ย เฮ้ยพลิกอ่ะ
เล่นพี่
โอ้ยระวังหลังมา
มีป้ายมือด้วย มีป้ายมือด้วยเว้ย ได้โดน โดน
ศูนย์ หายแล้วไอ้ เอ้ย
เป็นไงเล่าหลุมตูดหลุมตูด
ยังไม่ออกยังไม่ออก
แน่นอนหมับไหลไม่มีแล้ว
ออกระวังหลังระวังหลังเออ
มีแล้วไม่มีแล้ว
รีบไป
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
เอ้ยเบาเอาไม่ตักมาหน่อยมันจะหยอดให้เลย
เขาบอกว่า
แล้ววิ่งคนมึงทำใบขับขี่สาธารณะยัง เขาทำใบขับขี่สาธารณะหมดแล้วนะมึง เขาวิ่งรับคนอ่ะ ผิดกฎหมายนะ มึงทำใบเดืองทำใบขับขี่สาธารณะนะ ที่เขามีเขาให้เก้าสิบวันนะครบแล้วไงคนไปทยอยทำอ่ะ ขับทุกคนอ่ะ ต้องทำใบขับขี่สาธารณะตรวจสอบอาชญากรรม แล้วทำป้ายเหลือง รับคนอ่ะ
อืมป้ายเหลืองไม่อยากทำเลยอาจจะไม่ทำอาจจะเดี๋ยวอาจจะคือ อาจจะไม่วิ่งงานละ
คือถ้าวิ่งอ่ะคือถ้าไม่โดนอ่ะคือวิ่งอ่ะวิ่งได้แต่ถ้าโดนอ่ะมันก็นั่นไปใช่ไหมโดนหลายตังค์ไง แล้วขนส่งมันปรับทีสองพันอ่ะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยโดนโดนโดน
ถ้าโดนก็ ก็บอกไม่ได้กลับแค่นั้นเอง
เราได้เราได้เราได้เอาไอ้อันเอาไอ้อัน
เราได้เราได้เราได้
ยิงเลยอ่ะ
ขับข้างนอกๆไม่เท่าไหร่หรอก
ยิงเลยนะ
ส่วนใหญ่ไปโดนไอ้พวกไอ้ขนส่งไปเจอพวกนั้นน่ะไอ้แถว
เมียเล่า
ไอ้เนี่ยสนามบินอ่ะ สนามบินมันจะมี ที่มีดักตลอดอะนะ
ตอบว่ามันรับเรื่องแล้วจบ
อันไม่เข้าไปให้ถึงนาย อัน อันเข้าให้ถึงห่วง
เฮ้ยเที่ยวไหวเลยผีผามกันผีผามใส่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  ยิงเบียดยิง เฮ้ยรถ
ใจร้ายว่ะ
เอาเอาเอา
เอาออกออก
ออกออกออกมานี่เลยมานี่เลย ร้อยเรียบร้อย ห้าเลยห้า
ไอ้งานมีเด็กมาอีกแล้ว เออให้มันหน่อย
รองเท้าใหญ่นิดนึง
น้อยอันเข้าให้ถึงห่วงเขามาได้แต้มเดียวเหมือนกัน
ใส่ไป แน่นอนมาแล้วอันเอาสอง
เมื่อวานเรา เอวพลิกอะไรไม่ได้เล่นเลยก้มก้มแล้วก็ก้มแย่งบอลแล้วก็ส่งมาดีก้มก้ม กดหลัง
เออ อ่านเล่นได้แค่นี้นะ
เล่นเล่นเล่นเพื่อนเพื่อนได้ตัวเล็กผู้ใหญ่เพราะเขายอมเข้า
เล่นเล่นเล่น
อย่าอย่า อย่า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 ก็ไม่ลงก็ไม่ลง อัพไป
สิบล้อกลับตัวไม่ได้หรอก้
เอ ยจ่ายหักหลังไปหน่อย
สิบล้อกลับตัว
อัน
เอาละครับ
อัน อัน
มามามา
มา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 
อืม อันอันต้องเข้าให้ถึงห่วงเช็ดแป้น
เท่าไหร่แปดห้า
อย่าไปจ้ำชูด
แปดห้าแปดห้า
เฮ้ยมีทีมต่อแล้วต้องตั้งใจแล้วเว้ย อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่พงษ์เกเรว่ะ
เฮ้ย
แน่นอนว่ะ
แม่นจริงว่ะ
แน่นอนว่ะ
เฮ้ยโดนจ่ายเข้าขาเว้ย
เล่นยิงเล่นยิงเล่นได้ยิง
เล่นเลย
เฮ้ยสามแต้มว่ะ
อันเอาไป
สวย
เฮ้ย
เหมือนที่ต่อเป็นหมูนี่หว
กูงงกูไม่รู้จะจ่ายยังไง
พี่ต่อคืนพี่ต่อคืน
เออยิงไป
กูงงกูไม่รู้จะจ่ายยังไง
จับก่อน
ยิงกันนะดมยิง
มามาสวย
เกมแล้ว
รวบเกมมา
โอ้โหมัน automatic เลยจริงๆ
งอ